สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายดวนก็สิเอาเรื่องราวของผีต้นบักข่า หรือภาษากลางเรียกว่าผีต้นมะค่าพี่น้อง เอามาเล่าให้พี่ให้น้อง ให้ลูกให้หลานเราฟังนำกัน พี่น้องรู้จักต้นบักข่าบ่ ต้นบักข่านี่ กับต้นบักแต้ เพิ่นว่า มันสิมักเกิดอยู่เลาะๆใกล้ๆกันเดะต้นข่าต้นแต้แหม แต่ว่า ต้นข่านี่ ถ้าอายุมันหลายปีนี่ มันสิต้นใหญ่ แฮ่งใหญ่ถ้าหลายปีนี่พี่น้อง บัดนี้หมากข่ากับหมากแต้นี่ บ่คือกันเดะ หมากแต้นี่มันสิมีหนาม ผลบักแต้หน่วยบักแต้นี่แหม บัดนี้หน่วยบักข่านี่ มันสิเป็นคือหน่วยบักแดงนี่ แต่ว่า หน่วยบักข่านี่ มันสิหน่วยใหญ่กว่าหน่วยหมากแดง แล้วก็มันสิแห้งไปเอง มันแก่ไหมพี่น้อง มันแก่มันแห้งแล้วมันก็แตกเอง แตกเปาะออกมันก็งะออก บัดนี้ในมันก็สิดำเดะ ในมันก็แก่คือกัน เราเอามาหมกกินพี่น้องสมัยแต่ก่อนกินน่ะ เอาหมกใส่ไฟกิน คือหมกในอีขามนี่แหม นี่ล่ะต้นบักข่านี่ล่ะ อันที่เรื่องราวยายดวน สิเว้าต่อไปนี้ เรื่องราวว่าผีต้นบักข่านี่ อีพ่อเลาเว้าให้ฟังเนาะ เลาบอกว่า ตอนเลาเป็นเด็กน้อย สมัยเลาเป็นเด็กน้อยอายุประมาณเจ็ดแปดปีนี่ล่ะเลาไปนอนนากับพ่อกับแม่ ไปนอนนายามดำนานี่ล่ะ ยามนี่ล่ะบักข่ามันแก่พี่น้อง ในบักข่าน่ะ ไปนอนนาดำนาบัดนี้ดำนาหลุบแล้ว ยังนาโนนเพราะว่าเพิ่นท่าฝน ท่าฝนท่าน้ำจากฟ้าน่ะแหม บัดนี้ อยู่เลาะใกล้ๆนั่น นาแดนกันนั่น ก็บ่ทันได้ดำคือกันนาโนน ก็ปล่อยเลี้ยงควายเอาควายไปผูกไปล่าม บัดนี้มื้อนั้นเนาะกินข้าวกินข้าวเที่ยงอิ่ม ปู่ทวดนี่ก็เลยชวนอีพ่อ บักหล้า ไปปล่อยควายเลี้ยงนำพ่อบ่ บัดนี้อีพ่อเลาเป็นเด็กน้อยเนาะ มันบ่จักย้านบ่จักเมื่อยเดะ ก็ไปนำพ่อบัดนี้ไปนำปู่ทวด อีพ่อก็เลยถามถามพ่อน่ะแหม เฮ้ยพ่อ ผูกควายไว้ไส บัดนี้ พ่อก็เลยบอกว่า ผูกไว้นาบักเซ็งแป๋วพู้น พู้นเห็นบ่ไกลไกลพู้น เหลียวเห็นต้นบักข่าใหญ่บ่เพิ่นว่า พู้นล่ะอยู่พู้นล่ะ แต่ว่าฟากไปอีกฟากต้นบักข่าไปอีกหลายเติบเดะไกลเติบ อั่นปู่ทวดว่า บัดนี้อีพ่อก็เลยว่าไปก็ไป อั่นสิไปเก็บเอาบักข่ามาหมกกินพร้อม อีพ่อเลาเป็นเด็กน้อยเนาะ บัดนี้ก็ไปนำพ่อ พายได้อั่นบักน้ำเต้าแหมใส่น้ำน่ะแหม ใส่ในใส่ในถุงกระเทียวนั่นล่ะก็ไป บัดนี้ไปฮอดต้นบักข่าเนาะ ปู่ทวดนั่นก็เลยบอกบอกลูกแหมว่า นั่งท่าพ่ออยู่ร่มข่านี่เด้ออย่าไปเถาะมันแดด มันบ่ายมันแดดเดะแดดขี้ฝน บัดนี้อีพ่อก็เลยนั่งท่าอยู่ต้นบักข่าอยู่ร่มข่า ต้นบักข่าต้นใหญ่ใหญ่อีพ่อเลาว่า ใหญ่คักห้าคนพู้นล่ะ กอดจั่งสิหุ้ม ใหญ่อีหลีบัดนี้ มันมันแตกซองแตกง่าออกไปน่ะแหม พันบ่ซันขึ้นจั่งซี้เดะ แตกมันแตกลอยไปทางข้างจั่งซี้แหม ห้าง่าเลาว่า ลอยไปจั่งซี้แหมแตกแตกออกข้างจั่งซี้แหมนี่ นี่ก็ออกนี่ก็ออก บัดนี้มันพันร่มเย็นเย็น เลาก็เลยเก็บหน่วยบักข่าเก็บในบักข่าน่ะแหมเก็บใส่ถุงกระเทียว เลาว่าสิเอาไปหมกกิน แต่กี้เด็กน้อยมันแข้วดีแม่นบ่ล่ะ ยำในบักข่าก็ได้เดะ เคี้ยวในบักข่าแหมพี่น้องก็ได้ บาดนี้เลาก็นั่งเก็บบักข่าอยู่ เลาได้ยินเสียง เสียงคนน่ะแหม อืม อืม เสียงแบบนี้ล่ะอีพ่อเลาว่า เลาก็เลยหยุด หยุดฟังเลาเป็นเด็กน้อยเนาะเลาบ่จักย้านเดะเป็นเด็กน้อย มีแต่อยากเห็น มีแต่อยากรู้ เลาก็เลยหยุดฟัง บัดนี้เสียงนั้นก็ดัง อืม อืม เลาเว้าแหมพี่น้อง บัดนี้ เลาว่าเสียงคือคนอมหมากนี่แหม อันลักษณะที่มันดังออกมาน่ะแหม เลาก็เลยย่างหา บัดนี้ มันดังอยู่ข้างนั้นอยู่ข้างกกข่าใหญ่นี่แหม เลาเพิ่นยืนอยู่ข้างนี้ เสียงมาดังอยู่ข้างนี้ เลาก็เลยเวียนย่างเวียน เวียนอ้อมมา เสียงดังก็ย่างแหม ดัง อืม ดังไปอั่นเวียนนำเวียนต้นน่ะแหม อั่นต้นข่าน่ะแหม เลาก็ย่างเวียนไป จนมาบรรจบครบหม้องเลายืนทีแรกน่ะแหม บ่มีอิหยัง เลาบ่ย้านเดะเลาเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ เลาก็เลยนั่งเก็บ เก็บบักข่าน่ะใส่ถุงกระเทียว เก็บใส่เก็บใส่ บัดนี้เสียงดังอีก เสียงดังคือเก่านั่นล่ะ เลาก็เลยเหลียวหา บัดนี้เลาว่ามันเสียงดังทงหัวเลาพู้นเนาะ แล้วก็ค่อยเงยหน้าขึ้นไปเบิ่งเลาว่า เงยขึ้นไป บัดเลาว่าเลาไปเห็นผู้หญิงผู้เฒ่า เลาว่า หวีผมแหม ผมยาวเดะ ผมยาวผมหงอก หวีผมลงมา หวีผมลงมา บัดนี้ เลาก็เลยย่างเบียนไปเบิ่งเนาะ เลาเห็นทางหลังเนาะ เลาก็ย่างเบียนไปทางหน้า เคี้ยวหมากเลาว่า เคี้ยวหมากจั๊วะจั๊วะอยู่ บัดนี้มือนี่หวีผม สางผมลงมาน่ะแหม บัดนี้ เลาก็เลยว่า เอ้าแม่ใหญ่ เจ้าขึ้นไปจั่งใดมันสิตก เลาเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ บ่ปากนำเลาจักคำ เลาก็ยังว่าอยู่แม่ใหญ่ลงมาแหมมันสิตก แม่ใหญ่คือว่าคำว่ายายพี่น้อง คันภาษากลางก็สิว่ายาย แต่ว่าภาษาบ้านยายดวนสิว่าแม่ใหญ่แม่นบ่ล่ะ แม่ใหญ่เจ้าลงมาแหมมันสิตก เลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ บ่ปากจักคำ นั่งเคี้ยวหมาก นั่งอั่นอยู่ง่าข่าหย่อนขาลง มือหนึ่งก็สางผมหวีผมแหม บัดนี้ เลาย้านตกเนาะ เลาก็เลยร้องเลยตะโกนอีก แม่ใหญ่เจ้าลงมาแหม อั่นเจ้าสิตกกกไม้เดะนั่นมันสูง แต่ว่ามันบ่สูงดอกสำหรับเด็กน้อยมันสิสูง อีพ่อเลาว่านั่น บัดนี้สมมุติว่าเรายื้อขึ้นไปจั่งซี้ มันเป็นต้นอั่นต้นข่า ต้นข่าบ่สูง ก็บ่เตี้ย คันเรายื้อขึ้น คันเรายื่นมือขึ้นไปจั่งซี้เลาว่าสิประมาณสองแขนนี่ล่ะ สองแขนก็ถึง เลาเว้าน่ะ บัดนี้ เลาก็เลยว่า เลาไปหาไม้ เลาสิย่างไปหาไม้นั่นแหม มาให้ยายนั่น อั่น หลูดลงมานั่นแหม เลาก็ย่างไปเลาเห็นท่อนไม้ท่อนหนึ่งอยู่หั้น มันยาว เลาก็เลยแบกกลับขึ้นมา มันบ่ได้โดนเดะอีพ่อเลาว่า เลาแบกขึ้นมา เลาก็เลยสิเอาไม้นั่นแหม อั่น เอาไม้อั่นไปไปตั้งใส่กับต้นอั่น ต้นข่านั่นแหม เลาก็เลยตั้งเลาสิเงยขึ้น มันบ่มีอั่นฮอดคนเลาว่า เอ้า แม่ใหญ่เจ้าลงมาแล้วติ เพิ่นยังเอิ้นหาอยู่แหม บ่มีผู้ใดจักคน เลาก็บ่ย้านเดะ เลาก็นั่งเก็บในบักข่าอยู่หั้นล่ะ เก็บใส่ถุงกระเทียวเลานั่นแหม นั่งเก็บอยู่หั้นล่ะ จนว่าได้ครึ่งถุงกระเทียว บัดนี้ ปู่ทวดจั่งไล่ควายมา ไล่ควายมาเลาก็บ่ได้เว้าให้พ่อฟังเดะว่า เลาเห็นผู้เฒ่า เลาเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ เลาก็บ่ได้คิดใส่ใจอิหยัง บัดนี้ ไล่ควายไปฮอดเถียงเนาะ อั่นเถียงนานั่นพี่น้อง พี่น้องอั่นรู้จักบ่ ขางแหม ขางเถียง ขางเถียงสมัยแต่กี้เพิ่นสิเฮ็ดขางกลางใหญ่ใหญ่เดะอีพ่อเลาว่า ขางกลางใหญ่ใหญ่บัดนี้ บัดนี้แป้นปูเถียงนั่น เพิ่นก็สิบากเดะ เพิ่นสิบากเป็นช่อง เป็นช่องสี่ช่องจั่งซี้ บัดนี้บากนี่ เพิ่นต้องบากให้มันตรงกับขางเถียงใหญ่ใหญ่นั่น เพิ่นว่าไว้ตำในบักข่าเพิ่นว่า เพิ่นก็สิเอาในบักข่าลงไปตำในซ่องนั่น ตำให้มันมุ่นน่ะแหม ตำให้มันมุ่นมันแหลกมันจั่งเคี้ยวจั่งหยำได้ เอามาบัดนี้อีพ่อเลาก็มาหมกในข่าเลาก็ไปตำ ตำอยู่ซ่องเทิงเถียงนั่นล่ะ บัดทีนี้ ตกยามกลางคืนมาเนาะ เสียงคน ย่างมาตะเลาะตะล่างเถียง ย่างย่างวนไปวนมา ได้ยินแต่อีพ่อเดะพ่อปู่กับแม่ย่าบ่ได้ยิน อีพ่อเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ บัดนี้เสียงขึ้นบันได บัดนี้เลาก็เลย เปิดมุ้งเบิ่ง เปิดมุ้งเบิ่งเลาว่า แม่นแม่ใหญ่เฒ่าเฒ่าที่อยู่กกข่านั่นแหม ผมยาวยาวนั่นแหม ย่างมาบัดนี้ มันเป็นอยู่มันเป็นเป็นซานออกไปเนาะ อั่นหม้องหม้องตำในบักข่านั่นมันเป็นอยู่ซานซานเถียง เพิ่นปูซานออกไปนั่นแหม นั่งตำในบักข่าอยู่อั่นอยู่ปล่องหม้อง หม้องปู่ทวดน่ะแหมเพิ่นเฮ็ดให้ลูกเพิ่นตำในบักข่านี่แหม ตำดังอยู่ปอกปอกปอกอยู่ เลาก็เลยลุกนั่งเบิ่งเลาเป็นเด็กน้อยเนาะ ลุกนั่งเบิ่ง เลาว่าแม่ใหญ่เฒ่าเฒ่านั่นเงยหน้าขึ้นมายิ้มใส่เลาเลาว่าบัดนี้พ่อก็ยิ้มใส่เลาว่าอีพ่อเลาเป็นเด็กน้อยเนาะเลาก็ยิ้มใส่ บัดนี้เลยควักมือเอาอีพ่อแหมควักมือเอาอีพ่อออกไป อีพ่อก็เลยออกไปเป็นเด็กน้อยนั่น บัดนี้ใช้อีพ่อตำตำในบักข่าให้น่ะแหมตำตำใส่ใส่ใส่หลุมน่ะแหมหม้องหม้องที่ว่าเป็นแป้นเถียงน่ะแหม ตำอยู่โป๊กโป๊กอยู่ อีพ่อก็นั่งตำเลาว่า ตำในบักข่าอั่น ที่แม่ใหญ่เฒ่าเฒ่านั่นเอามาให้ตำนั่น นั่งตำอยู่หั้นบัดนี้ ปู่ทวดกับย่าทวดลุกมา ปวดเหี่ยว สิมาเหี่ยว เหลียวไปเห็นอั่นอีพ่อน่ะแหม ตำตำในบักข่าอยู่อั่นอยู่หลุมหม้องแป้นเถียงเพิ่นเฮ็ดให้ลูกเพิ่นตำน่ะหมอตำอยู่โป๊กโป๊กอยู่ เทิงตำเทิงยิ้ม บัดนี้พ่อปู่ทวดกับแม่ย่าก็เลยว่าเอ้า บักห่ามึงไปตำอิหยังอยู่หั้นกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นอีพ่อก็เลยตอบว่า ตำในบักข่าให้ให้แม่ใหญ่เฒ่าเฒ่านี่ว่าซั้น นี่เลานั่งท่าเอาอยู่นี่ว่าซั้นมึงแหน่พี่น้อง บัดนี้ปู่ทวดกับแม่ย่าทวดนั่นก็เลยว่าเอ้าอยู่ไสไสแม่ใหญ่เฒ่าเฒ่าอยู่ไส นี่เด้นั่งอยู่นี่ว่าซั้น บัดนี้ปู่ทวดกับย่าทวดนั่น ฟ้าวลงจากอันนี้ จากพักเทิงลงไปเบิ่งแหม มันบ่มีคนจักคน ผีหลอกอีพ่อน่ะแหม ผีกกข่าผียายเฒ่าเฒ่าแหมนำมา บัดนี้บัดลงมาล่ะ ลงมาหาลูก บัดนี้อีพ่อก็เลยว่า เอ้า แม่ใหญ่เจ้าลงไปแล้วติเจ้าเจ้าลงดีๆเด้อบันไดนั่นบันไดมันสูงอยู่เดะค่อยลงอีพ่อเป็นเด็กน้อยแหมอีพ่อบอกอั่นยายเฒ่าเฒ่าแม่ใหญ่เฒ่าเฒ่าน่ะแหม พ่อปู่กับแม่ย่านั่นงง งงจนว่า บ่มีแนวสิเว้า บัดนี้ไปเหี่ยวก็เลยเอาลูกเข้านอน ก็เลยถามลูกว่า ไปตำอิหยังอยู่หั่นหำแม่ใหญ่ทางใดมา เราก็เลยบอกให้พ่อกับแม่ฟัง เว้าให้ฟังบัดนี้ บ่เชื่อเดะพ่อกับแม่ก็บ่เชื่อ ปู่ทวดกับย่าทวดน่ะบ่เชื่ออีพ่อเว้า บัดทีนี้ นาก็บ่ได้ดำเนาะมันดำนาลบแล้วล่ะมันยังนาโนน แล้วก็ไปเลี้ยงควายไปปล่อยควายคือเก่าแล้วว่าปล่อยไปกับพ่อ ปล่อยไปก็ ผ่านต้นข่าไป แล้วว่าเห็นแต่แม่ใหญ่เฒ่าๆนั่งอยู่เทิงง่าข่าพู้น ยิ้มใส่เลาแหม ยิ้มออกนั่น มันเป็นผู้เฒ่าเขี้ยวหมากเลาว่า เขี้ยวนั่นก็ดำเบิดเลาเว้าเนาะ บัดนี้เห็นทุกมื้อ เว้าให้พ่อกับแม่ฟังพ่อกับแม่ก็บ่เชื่อ มึงอย่ามาตั๋วว่า ว่าให้ลูกแหมว่าอีพ่อน่ะแหมคืนต่อมา ฝนตกแรง ตกแบบมึนหูมึนตาบ่ได้แหม ดึกดึกเนาะเลานอน อีพ่อเลาว่าผีหลอกนั่นแหล้วหลอก อีพ่อจั่งเห็นคนเดียว แม่ใหญ่เฒ่าๆที่อยู่กกบักข่านั่น เอากระต่าห้อยศอก แล่นผ่าฝนมา เลาลุกเบิ่งเลาเป็นเด็กน้อยเนาะแต่ว่าพ่อกับแม่บ่รู้จักเดะ บ่รู้เมื่อเลย เลาลุกเบิ่งบัดนี้เลาว่าฝนตกแรงแรงน่ะแหมเลาว่าแม่ใหญ่เฒ่าๆบ่เปียก เสื้อผ้าบ่เปียกเลยกับกะต่าหมากแหม บัดนี้มานี่ ขึ้นมาซาน ขึ้นมาซานหม้องอั่น หม้องอีพ่อตำในบักข่าน่ะแหม เอาในบักข่าออกมามาตำ ตำอยู่ปองนั่นล่ะ อันหม้องที่ช่องเพิ่นเฮ็ดให้ลูกเพิ่นตำน่ะแหมพ่อปู่ทวดเฮ็ดไว้นั่น ตำอยู่โปกโปกอยู่บัดนี้ อีพ่อลงมาตำบักในบักข่านำเลาว่า ตำจนมุ่นจนแหลก จนฝนซาฝนเซาตกแหม ตำในบักข่าแล้ว จั่งใดจั่ง เอาในบักข่านี่แหมขึ้นจากหม้องตำนี่แหมหม้องหลุมตำนั่น เอาห่อใส่ใบตอง เอาใส่กะต่าหมากลงเถียง ย่างไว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 ไปต้นบักข่าใหญ่พู้น ตื่นยามมื้อเช้ามา เว้าให้พ่อกับแม่ฟังก็บ่เชื่อเดะ บ่เชื่อจักเม็ด บัดนี้ นาโนนก็บ่ทันได้ดำเดะบัดนี้ พอดีมื้อนั้นเป็นวันพระเนาะ ควายเสียอีพ่อว่า พ่อปู่ไปนำหาควายไปผู้เดียว บัดนี้ไปนี่เพิ่นผ่านต้นข่า ต้องต้องย่างผ่านต้นข่าเดะเลาว่าเพราะว่านาพ่อใหญ่เซ็งแป๋วนั่นมันอยู่ฟากต้นข่าไปอีก ควายมันสิไปทางพู้น ไปเลี้ยงน่ะเพิ่นก็นำไปหา นำไปบัดนี้ ไปได้ควาย จูงขึ้นมาบัดนี้ จูงมาฮอดฮ่มข่า บัดเพิ่นสิเชื่อลูกเดะบัดนี้ มาฮอดฮ่มข่า ต้นข่านั่น บ่มีลมเดะ ง่าข่าหัก หักลงมาบัดนี้ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งหม้องง่าข่ามันหักน่ะแหม เพิ่นไปเห็นผู้หญิงผู้เฒ่า หวีผมแหมผมยาวยาวหวีผม ยืนอยู่ง่าข่าอันที่ง่ามันหักลงมาแหมมัน หม้องหม้องกกหม้องง่ามันแหม หม้องมันสีกลงมาแหมยืนอยู่หั้นล่ะหวีผมเคี้ยวหมาก บัดนี้ ยิ้มใส่แข้วดำมือบ่ได้จับง่าไม้ง่าใด ยืนอยู่ง่าไม้หม้องมันหักน่ะแหม ยืนเที่ยงที่ลี่อยู่ บัดนี้คันแม่นเรายืนนี่ตกแน่นอนเลาว่าปู่ทวดน่ะ อันนี้ยืนหวีผมเสยแหมยืนหวีผมลงมาหวีผมเสย มือก็บ่ได้จับง่าใดพี่น้องบ่ตกง่าข่าแหม มื้อนี้ ไหว แล่นเท่านั้นแหล้วบัดนี้กับควาย ตีควายแล่นบัดนี้ เลาว่าเนาะ อีพ่อเลาเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องนี่ เสียงง่าข่าน่ะแหมแก่ตามหลังแหมแล่นตามหลังลากตามหลังแหม ลากตามหลังปู่น่ะแหมควายก็แฮ่งแล่นบัดนี้ควายตื่นบัดนี้ ไปฮอดเถียงนากัก ไปฮอด ไว้ไปเว้าให้เมียฟัง แม่นความบักหำอีหลีเดะผีอยู่ต้นข่าแน่นอน หลอกข้อยว่าหั้นมีอีหลีมีคือคำบักหำเว้าเพิ่นว่า บัดทีนี้ ตื่นยามมื้อเช้ามาเนาะ ไปเบิ่งง่าข่า ง่าข่าบ่หัก ง่าข่ายังคือเก่าอยู่ต้นข่าน่ะแหม อันง่าที่มันว่ามันหักเมื่อคืนน่ะแหม บ่หักจักเม็ดเลย เบิ่งนี่ งึดบ่ บัดทีนี้ ฝนก็เริ่มตกเดะบัดนี้ดำนาโนน ดำนาโนนบัดนี้ควายนี่ ก็ไปล่ามอยู่นาพู้นล่ะอยู่นาพ่อใหญ่เซ็งแป๋วพู้นเพราะว่านาเพิ่นกว้างไปเอาควายนั่น อีพ่อเลาว่านั่น เห็นทุกมื้อทุกมื้อเห็นแม่ใหญ่เฒ่าๆน่ะแหมยืนอยู่ง่าง่าข่าน่ะแหม ยิ้มยืนยิ้มยืนซุมื้อเห็นซุมื้ออีพ่อเลาว่านั่น บัดทีนี้ต่อมา อีพ่อเลามาไข้เดะบัดนี้ เลาเป็นป่วยเป็นไข้เป็นเด็กน้อยนี่แหม เป็นป่วยแบบเว้าง่ายว่าป่วยยืนน่ะแหม จนว่า ได้ไปหักไม้ไล่มอเบิ่งพู้นเดะพี่น้อง บัดนี้หมอมอก็เลยบอกว่า ผีกกข่าเด้อสิมาเอาลูกเจ้าไปอยู่นำว่าซั้น หมอมอบอก บัดนี้ เฮ็ดแบบใดล่ะว่าซั้น ฮ้วย หมู่เจ้านั่นน่ะ ขายนาหนีจากหม้องหั้นอย่าไปอยู่เดะ ผีมันแก่มันแดงว่าซั้น จากนั้นมามึงเนี่ย พ่อปู่กับแม่ย่าขายนาหนีแหม ขายนาทุ่งนั่นหนีแหม ไปหาซื้อเอาทุ่งใหม่ไปหาจับจองทุ่งใหม่แหม อีพ่อเลาจั่งเซาไข้เซาป่วยมึงเนี่ย นี่ล่ะพี่น้องบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้ออันนี้มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่โดนๆพี่น้อง อีพ่อเลาเล่าให้ฟัง ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟังนำกันพี่น้องแต่ว่าอีพ่อเลาก็ตายแล้วล่ะ เลาเล่าให้ฟังตั้งแต่โดนๆพู้น ตั้งแต่เลายังมีชีวิตอยู่พู้นพี่น้อง ถ้าพี่น้องฟังแล้ว เป็นแบบใดม่วนหรือบ่ม่วนก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง ยายดวนก็สิเอามาเล่าให้พี่น้องฟังอีก คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องจั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ